จ้าสวัสดีค่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาล่ะครับ
ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
วันนี้เตรียมโทรศัพท์ของท่านให้พร้อมแล้วกันนะครับเพราะตอน
ค่ะ ใช
ครับผม
นี้เนี่ย่ อาจารย์อยู่ตรงนี้แล้วจะดูดวงแบบสดๆเลยนะครับใครแบบว่าโทรมาก่อนก็ได้ก่อน
ครับผม
ได้ก่อน
ใช่ใช่
ได้ดูดวงก่อนนะครับ
ใช่กับสองคำถามนะ
ถูกต้อง
อือฮึ
อือหือ
สองคำถามเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกอาจารย์ดูหน้าตาสดใสขึ้น
ครับผม
นะฮะ
อาจารย์มีข่าวดีอะไรเอ่ย
ช่วงกินเจนะช่วงกินเจแล้วก็
อ๋อมีหน้าวันนี้ขาว
มีข่าวดีเพราะว่า เออเราจะจัดกิจกรรมนะฮะของสำหรับสมาชิกซูเปอร์เออเนเจอร์โนวา
ค่ะ
ๆถูกต้องครับ
ค่ะ
นะฮะ คืออย่างนี้ฮะตำราผมนี่เขาเรียกว่าแผนที่ชีวิต
ค่ะอาจารย์
หมายความว่าผมจะเอ่อมีใบดวงให้ว่างั้นเถอะนะ
ค่ะ
มันเหมือนแผนที่อ่ะคือถ้าคุณมีแผนที่อยู่ในมือนี้ต่อไปนี้เนี่ย คุณจะไม่หลงทาง
อ
เมื่อไม่หลงทางแสดง
อืม
ืม
ว่าคุณทำอะไรไม่มีทางพลาดเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
มันมีทางชี้หมดนะแล้วผมยกตัวอย่างแล้วกันสมมติว่าตอนนี้คุณเป็นสมาชิกพร้อมเอ่อพร้อมซื้อสินค้าชิ้นเดียวนะฮะ
อืม
ครับ
คุณก็จะเป็นสมาชิกของผมแล้วนะฮะถือว่าเป็น
อ๋อ
อืม
สมาชิกพิเศษของของ Nature Nova
ครับ
คือใบพวกนี้เห็นไหมเป็นใบดวงเพราะว่าปกตินี่ผมดูดวงนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาต
เคลือบบัตรให้
ใช่ไหม
ถือโชว์ให้นะฮะ
นี่คือ ถือว่าเป็นเป็นนะฮะถือว่าเป็นการ์ด
ใช่ไหมคะ อ่า
การ์ดแผนที่ชีวิตนี่ดวงคุณนี่ออกมาเป็นสีสันอย่างนี้แล้วนะ
อืม
นะฮะแล้วถ้าถ้าเป็นสมาชิกเนี่ยคุยกันหลายครั้งนี่ผมจะให้ใบใหญ่กว่านี้อีก
ใบใบจะใหญ่ขึ้นนะครับ
เออใบจะใหญ่ขึ้นนะเป็นอย่างนี้
กลายเป็นใบนี้ใช่ไหม
เป็น
นะฮะ
คะเอามากล้าโชว์
ใบนี้นะฮะ
อ่าโชว์ก้าหน่อยหนึ่งนะฮะ
นิดนึง
อ่านี่นี่คือใบใหญ่นะฮะระดับนี้เลยเห็นไหมฮะ
อ่า เรียกว่าเป็น
อืม
โอเค
แผนที่เอาไว้เช็คกันได้
เช็คกันได้ตลอดเวลาโทรมาเช็ค
ครับผม
อืม
ได้เลยนะฮะแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็สมัครสมาชิกเนี่ยถ้าติดต่อมาจองจองจองคิวกันนะเพราะว่าผมจะ
ค่ะ ค่ะ
ผมจะจัดสัมมนาทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส
ค่ะอาจารย์
วันจันทร์กับวันพฤหัส
นะว่าเวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนะฮะ
อืม
อ๋อ
ก็ได้ดูดวงกันฟรีเลยคุณแค่ทำตามนี้นะคือเป็นเป็นเป็นสมาชิกด้วย
ครับ
ค่ะอาจารย์
ซื้อสินค้าชิ้นเดียวแล้วก็ได้แผนที่ชีวิตไปนะฮะ
อืม
ครับผม
อ่า
นี่คือกิจกรรมที่เราจะทำกัน
อ๋อ กิจกรรมนี้นะครับเพราะฉะนั้นทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือว่าคุณผู้
ครับผม
อ่า
ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับก็สมัครเป็นสมาชิกกับครอบครัว Nature Nova นะครับหนึ่งร้อยบาทเสร็จ
อืม
ใช่
แล้วเนี่ยซื้อสินค้าหนึ่งชิ้น
อะไร
อืม
พร้อมกับนำใบเสร็จมานะ
ก็ได้ อือ
ครับ
ครับ
หือ
ผม
ก็จะได้เป็นสมาชิกกับอาจารย์หมอดูอาจารย์นฤทธิ์หมอดูหมากรุกจีน
ครับ
ใช่
เลย
ผม
เรียกว่าก็ไปจองกันที่บริษัทเนเจอร์โนวาได้เลย
นะครับ ถูกต้องนะ
หรือ
นะคะ
ครับผม
ตัวแทนก็ได้หรือตัวแทนก็ได้
หรือตัวแทนก็ได้
อืม
ครับผมแต่จังหวัด
นะคะอาจารย์
นะครับ
ก็ได้ครับ
อือหือ
มีหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วจดไว้แล้วกัน
ครับผม
แต่วันนี้ก็โทรเข้ามาดูดวงกันได้นะ
นะครับ
หาดูดวงกัน
โทรได้
คะทางบ้านอือ
สดๆกันเลยนะฮะ
ถูกต้องเลยนะครับอ่าตอนนี้นะครับผมก็
หือ อาจารย์คะอาจารย์พูดถึงเทศกาลกินเจนิดนึงสิเพราะตอนนี้อยู่ในช่วง
ก็ ใช่
ช่วงกิน
เริ่มเจ
กินเจ
เจพอดี
มาได้วันที่
กินเจ
เริ่มแล้ว
สอง นะคะ
นะจริงๆวันนี้วันที่หนึ่ง
นี่วันแรกอ๋อวันแรกเมื่อวานล้างท้อง
วันแรกเลยวันแรกเลยเมื่อเมื่อวานเขาก็เรียกกินล้างท้อง
ล้างท้องกันไป
อืมค่ะ
แล้วก็ยังไม่
ก่อน
อาจารย์
ของจริงวันนี้วันวัน
อือหือ
อืม
แรก คือกินเจนะเทศกาลกินเจนี่ก็คือของจีนเขาถือว่ามี มีพระโพธิสัตว์และพระพุทธเจ้าเก้าพระองค์มาโคจรกัน
ค่ะอาจารย์
นะฮะคล้ายๆว่าเป็นวันเกิดซ้อนกันเลยเก้าองค์แล้วท่านเก้าองค์นี้ท่าน
อื ม
อ๋อ
ก็ดูแลกันคนละอย่างไปนะดูแลโลกมนุษย์คนละอย่าง
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นพอถึงตอนนี้นี่ก็เลยคนก็เลยถือว่าไหนๆก็มาด้วยกันก็ไหว้พร้อมกันเลยกินเจทีเดียวเลย
อ๋อค่ะ
นะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ตามวัดนะวัดจีนที่เขาใหญ่ๆโตๆนี่เขาบางที่เขาเขาจะมีการสวดเช้าสวดเย็นเลยนะ
โอ
ค่ะ
ก็มีเขาจะมีมีเขาเรียกเตียงชั่วคราวอ่ะ
้
ค่ะ
ให้เช่ากันเลยอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนบูธเลย
เอ้าเหรอฮะ
อ๋อ
แล้วก็คนก็ไปนอนกันตรงนั้นเลยนะทำกิจการคือนอนที่วัดกันเลยอย่างเช่นหลวงพ่อโสธรเขามีโรงเจ
อ๋อ ค่ะ
ไปไปนอนที่นั่นเลย
ของเขา ลงที่นั่นเลย
อ
นะฮะ
เรียกว่าวัดืนางสาวนะฮะที่ที่สวนผักตลิ่งชันนะฮะทุกปีเขา
ม ค่ะ
ครับ
จัดแล้วคนมาเป็นมดเลย
โอ
โอ
นะฮะ
้
แล้วแล้วส่วนใหญ่ส่วนใหญ่วัดจีนเหล่านี้นะที่เขาทำโรงเจเนี่ยจุดเด่นก็คือต้องติดกับแม่น้
้
ติดกับแม่น้ำดี
ำเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าพอวันที่เก้านี้เขาจะพอไหว้จนวันสุดท้ายเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เขาจะมีการส่งส่งส่งเจ้า
ส่งเจ้าอืม
ส่งเจ้าก็จะมีเดินกันเป็นขบวนนะเอาแล้วก็แต่ละคนก็ถือธูปถือเทียนแล้วก็เดินกันถึงแม่น้ำแล้วก็จะมีคนรับโยนลงไปใน
ค่ะ
โอ้โ
แม่น้
อ่า
หน่าสนใจนะครับใค
ได้
ำส่ง
มา
รอยู่แถวนั้นก็
เจ้านะแล้วก็มีกระทงด้วยนะมี
มาแล้ว ค่ะอาจารย์
มีมีกระทงใบสีเยอะแยะเลยลอยกันเป็นแถว
ครับ น่าสนใจมาก
สายสาย
ครับผม
นะครับอ่ะไปได้เลย
แรกสายแรกมาแล้วมั้งคะ
สายแรกมาแล้วครับ
นะครับ
อ่
เชิญฮะ
เอาละครับสวัสดีครับ
าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
นีรนุชค่ะ
คุณนีรนุช
อ๋อคุณนิรนุช
คนเดิมเมื่อกี้หรือเปล่าครับคุณนีรนุชครับ
ค่ะ
อ๋อคนเดิมนะฮะคุณนีรนุชขอทราบปีเกิดเลยแล้วกันครับ
ปีเกิดก่อนฮะ
เกิดปีอะไรครับ
ปีปีชวดค่ะ สองพันห้าร้อยสิบห้า
สอง
สองห้าหนึ่ง
สองพันห้าร้อย
ห้าหนึ่งห้านะ
ห้า
สิบห้า
ครับ
ครับผม
ปีชวด
สองห้าหนึ่งห้าค่ะ
วัน
ครับผมวันที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
วันที่สิบสองมีนาคมค่ะ
สิบสองมีนา
สิบสองมีนาคม
ค่ะ
เวลาเกิดล่ะคะ
แรมสิบสามค่ำเดือนสี่ค่ะ
เอ่อแรม
เวลา
เออเวล
สิบสามค่ำ
จำไม่ได้
เวลาจำไม่ได้เหรอฮะประมาณ
เวลาประมาณประมาณได้ไหมคะ
ประมาณไม่ได้ค่ะจำไม่ได้แม่
ช่วงช่วงเช้าหรือช่วงกลางคืนหรือว่า
เป็นช่วงเช้ากลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่แกจำไม่ได้ค่ะ เวลาเวลาเกิด
เอาเหรอฮะแต่จำแรมได้
อ๋อ
ค่ะ
แรม
สิบสามค่ำ
แรมสิบสามค่ำ
สิบสามค่ำเดี๋ยวลองให้อาจารย์ดูว่ายังไงนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะอาจารย์ตั้งหมากให้ก่อน
สิบสองมีนาคมนะฮะ
อือหือ
เท่าไหร่นะสิบสองใช่ไหม
สิบสองมีนาคม
สิบสองมีนาค่ะอาจารย์
โอเค แรมสิบสามข้ามใช่เดือนสี่เดือนสี่
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ถูกต้องแต่เวลาไม่ทราบนะ
เวลาไม่ทราบค่ะอาจารย์
ค่ะ
ครับคุณนิรนุชครับสองคำถามอยากถามคำถามอะไรบ้างครับ
เรื่องการเงินกับความรักอะค่ะ
การเงินกับความรัก
การเงิน
อาโปรดเตรียมกระดาษดินสอเลยนะเป็นคำถามสำคัญมาก
ค่ะ
การเงินความรักนะครับ
ส่วนใหญ่เนอะเป็นคำถามที่คนชอบถาม
ตอนนี้
แต่ก็เป็นเรื่องดีนะ
อยากถามมากนะฮะ
ค่ะ
เป็นเรื่องดีเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยก็ต้องห่วงแบบนี้แหละ
ค่ะ
ห่วงอิ่มท้องก่อนแล้วก็ห่วงความรักตาม
อืม
อืมอืม
มาใช่ไหม
นะฮะ
นะเรื่องด้านการเงินก็คือยังเออคุณคุณเป็นแม่บ้านหรือทำงานครับ
ค่ะอาจารย์
ทำงานค่ะ
กินเงินเดือนหรือทำเองครับ
กินเงินเดือนค่ะ
โอเคงั้นดูกระดานนะฮะโอเคผมขยับให้นิดนึง
นะฮะ
ค่ะ
นะฮะ
นะ
คือดวงคุณเป็นธาตุน้ำจะเป็นน้ำที่เยอะมากเลยนะฮะดวงเนี่ยดำมากเลยคือตัวน้ำเยอะมากฉะนั้นไอ้ตัวกำไรก็คืออยู่ที่ต้นไม้สองต้นนี่นะต้นไม้นี่คือสีเขียวนะฮะ พวกนี้ก็คือตัวที่เขาเรียกว่าตัวตัวมาส่งเสริมอะส่งเสริม คุณคุณเอ่อวี
นีรนุช
คุณ
นีรนุช
นีรนุชครับ
นีละนุชนะ
ค่ะ
คือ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 เสียดายเวลาเกิดไม่มีถ้ามีนะเราจะวางให้มันเป็นสีสันน่ะแล้วมันจะครบวงจรนะฮะแต่นี้
อืม
ดวงคุณเนี่ยในบรรดาพี่น้องทั้งหมดของคุณนะคุณมีพี่น้องกี่คน
ค่ะ
คุณมีพี่น้องกี่คนคะ
มีพี่น้องกี่คนครับ
สี่คนค่ะ
สี่คน
เออ คุณเป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
เป็น
จริงๆคนที่สี่ค่ะตายไปสองจริงมีทั้งหมดหกคนแต่คนที่สี่ค่ะตายไปสอง
อ๋อเป็นที่สี่
ยังเป็นคนที่สี่อยู่ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
โอเคคือคือดวงคุณเนี่ยต้นไม้นี่คือความรวยอ่ะความร่ำรวย คือหมายว่าคุณนีรนุชเนี่ย คุณเป็นผู้มีบุญจะรวยอยู่คนเดียว นะฮะทรัพย์เอ่ยเงินเอ่ยบ้านเอ่ยมันสะสมอยู่ในตัวคุณหมดเลยเพราะฉะนั้นเมื่อฉะนั้นก็คือในบรรดาญาตินี่นะ คุณจะเข้าท่าที่สุดแล้วก็หาเงินเก่งที่สุดนะฮะ
อืม
เพียงแต่ว่ากินเงินเดือนเนี่ยเป็นงานที่เหนื่อยมากเลยเป็นคนที่มานั่งแบกภาระแทนเจ้านายมาก เข้าใจนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเบอร์กินเงินเดือนแล้วไม่กล้าออกนะให้ทำส่วนตัวทำส่วนตัวก็คือเกี่ยวข้องกับสองอย่างหนึ่งให้รวยไปเลยก็คือเกี่ยวกับบ้านที่ดิน หมายความว่าถ้าเราว่างนะเราก็เป็นในหน้าค้าบ้านค้าที่อ่ะคือเราไม่ต้องเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของที่วิ่งไปเถอะนะฮะ
อืมอืมฮะ
อ่ะวิ่งไปเถอะแล้วก็จะติดต่อแล้วก็จะมีคนเขาเขาจะซื้อแล้วก็คนเขามีสมมติมีคนจะฝากขายเราก็รีบนะเราก็รีบเอามาเอามาจัดหาให้นะฮะแล้วพอเขาชนกันปั๊บเนี่ยเราก็จะได้คอมมิชชั่นนี่คือวิธีรวยเร็วเข้าใจหรือเปล่าคะ
อื ม
ค่ะ
นะฮะส่วนจะรวยช้าหน่อยนึงก็ทำหอพักบ้านเช่าเพราะนั่นปกติอยู่แล้วนะฮะส่วนเวลาที่จะมาทำขนมนมเนยจริงๆถ้ามีก็จะดีเหมือนกันนะ คือดวงนี้เนี่ยไอ้น้ำพวกนี้มันเป็นตัวมาล้อมล้อมต้นไม้อะน้ำดำมาล้อมต้นไม้
อืม
หมายความว่าคุณอยู่เฉยๆชาวบ้านก็มาหาคุณแล้วมีคนมาหาคุณเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใครต่อใครมีปัญหาก็มาหาคุณวีรทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
ทุกวันนี้อยู่บริษัทเกี่ยวอะไรจ๊ะ
อาจารย์
ทำอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
คะ
อิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อิเล็กทรอนิกส์
เออเป็นผู้หญิงนะทำตัวนี้เหรอ
อิเล็กทรอนิกส์ เออนะครับแปลก
อ่า
เออ
เหมือนกัน
แปลก
เก่งเนี่ยเก่งแต่ดีฮะเพราะอิเล็กทรอนิกส์มันเป็นธาตุไฟตำราจีนนะฮะเห็นไหมคุณมีน้ำมีต้นไม้ต้องเจอไฟอยู่แล้วว่าอิเล็กทรอนิกส์ดี
เก่งครับเก่ง อืมครับ อ๋อ
ดีคอมพิวเตอร์ดี
อืมค่ะอาจารย์
ครับผม
นะฮะแต่เชื่อไม่ได้พูดเล่นในบรรดาพี่น้องคุณทั้งหมดนี่คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่งเพียงแต่ถ้าเป็นลูกจ้างเนี่ยก็ทำให้เถ้าแก่เขารวยต่อไป
อืม
อาจารย์ค่ะ
เท่านั้นแหละ
อืมนะครับผมเรื่องความรักเป็นยังไง
เรื่องความรักอะคะ
โอเค
บ้างครับ
ความรักนี้ต้อง ได้กับคนใกล้ชิดเพราะความรักคุณมันเป็นมันเป็นไม้เลื่อยไม้เถาหมายความว่าโอ้ยกว่าจะยอมพบรักหรือกว่าจะยอมรับรักเนี่ยต้องคบกัน หรือทำบริษัทเดียวกันมองหน้ากันมองหน้ากันเดี๋ยวก็คุยกันเดี๋ยวก็กินข้าวกันเดี๋ยวก็ไปมาเดี๋ยวมันจะต่อได้ยาวแต่ประเภทถ้ามีแม่สื่อพ่อชักมานะ
อืม
ครับ
ปิ๋วหมดเลยเป็นไปไม่ได้
อ้าว ห้ามมีห้ามมีพ่อสื่อแม่
อ๋อ
พ่อสื่อแม่ชักแนะได้ไม่ใช่ห้ามมี
สื่อ
ค่ะ
แค่แนะแนะรู้สึกมันไม่ถูกใจแต่ไอ้คนที่อยู่ใกล้ๆเรานั่นแหละมองหน้าทุกวันเกลียดขี้
อ๋อ
เรียกว่า
เกลียดขี้หน้าอยู่ทุกวันเดี๋ยวเดี๋ยว
คนใกล้ตัวใช่ไหมคะอาจารย์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ปิ้งกันได้
อ
นะ
โอเค
ครับผม
ืม
นะคะ
เรียบร้อยนะครับคุณนิรนุชครับ
ครับขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ท่านใดนะครับที่อยากจะให้ดูดวงแบบนี้นะครับ
อืม อ่ารีบโทรเข้ามายังมีเวลา
รีบโทรเข้ามาแล้วกันมีเวลาอยู่นะครับศูนย์สองเก้าสามสามเจ็ดเก้าสี่เก้าเมื่อสักครู่นี้มีสอบถามว่าอาหารเสริมสำหรับคนท้องมีหรือเปล่าจะซื้อให้แฟนทาน
ใช่ไหมคะ อ่า คุณก๊อฟแอบตอบมาฝากมามีนะคะ
ตอบว่า ครับมีฮะ
มีค่ะมีเป็นกาเซนโกเห็นบอกว่าเป็นพิมาชายโกด้วย
อ๋อ ครับผม
อ่าโทษทีนะคะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ถ้าอยากรู้รายละเอียดต้องโทรหาคุณก๊อฟแล้วล่ะ
ถูกต้องเลย โทรสอบถามได้นะครับเพิ่งสรุปว่ามีนะครับคุณ
นะคะ มีค่ะ
คุณหนุ่มขอนแก่นบอกว่ากินเจมาสองวันแล้ว
อ่าแสดงว่าล้างท้องมาหนึ่งวันแล้วก็ทานวันนี้ใช่ไหมคะ
ดีครับดี
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์สองวัน
เนา
ใช่
นะครับผม
นะคะ